ครับผม อยู่กับเจ้าหมีครับผม พามันเลาะท่งครับผม ยานพ้อหยังเนาะ ไปเบิ่งก่อน สาวอ่านพ้ออะไร โอ้ พ้อหยังใต้ต้นไม้ พ้อหยัง สองโตโฮมกันเลย ใต้ฮ่มไม้ เอา เอา ปีนแล้วพี่น้อง ปีนแล้ว แสดงว่ามีหยัง ปีนแล้ว ดมกลิ่นแล้วครับ ดมกลิ่นแล้ว ได้การได้บาดเลย สงสัยมีสัตว์ อะไรมีของดีครับผม ไปมุมผุ้นแล้วเบิ่ง ว่าสิพามันย่างเล่น ไปบ่ได้ครับ หมาไล่ นี่ครับ เหมือนเดิมครับผม อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่า นี่ครับ เหมือนเดิม